กราบสวัสดีครับก็อยู่กับผมโซวันนี้เราจะมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาแจก รีซอสแพ็กทำให้ความละเอียดแบบพิกเซลมันเพิ่มขึ้นนะแม่เอ้ยทำไมพูดลาวผสมไทยเนี่ย เอาเป็นว่ามัน ความละเอียดมันเพิ่มขึ้นแล้วกันนะเดี๋ยวผม จะไปสอนโหลดกันเลย ก็ก่อนที่จะ เข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือชอบมากๆกดติดตามผมเลยนะครับ ดูกันเถอะว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะสอนโอเคตอนนี้เราก็มาถึง shader กันแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ resource pack โอ้พูดจนชินเลยมาก็กดดาวน์โหลดไป resource pack ที่ ความละเอียดเพิ่มขึ้น โอเคไปดู อู้ไม่ มันยังไม่ให้โหลดเนี่ยโอ้ให้โหลดแล้ว ว้าวแล้วคุณผู้ชมก็รอไปตามผมเลยนะน่าจะใช้เวลานานนี่ก็คือผมเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นนะ โอ้สัตว์นานนานมากเลยเร็วนี้หน่อยท่านผู้ชมรออยู่เพื่อนนี่ผมไม่ได้เร่งเวลาเนี่ย โอ้เย่นั่นแหละเก่งมาก เย่เย่เร็วเร็วเร็วว้าวว้าวเร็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 วกดเข้าไป นี่กดคำว่า Minecraft โอเค เย่เย่เย่มันกำลังโหลดเข้าไปนะ ทุกคนมันกำลังมาแล้ว
2,000 years later.
โอเคมันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะค่อยมาแจก resource pack ที่มัน เป็นเอ้ยไม่ใช่ resource pack นั่นแหละที่มันเป็นเอ้ยไม่ใช่อันนี้ ที่มันเป็นแบบเมนูภาษาไทยดิ เดี๋ยวผมจะมาบอกก็ผมใช้ นี่ของรัชชานนท์ทีเฮดนะครับพี่รัชชานนท์ทีเฮด อันนี้ผมใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวเนี่ยไอ้นี่นะครับมันคืออันนี้ ฮึบ รอสักครู่นะอู้ว้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อผมปรับเป็นมุมมองคนที่สามนั่นเอง เฮ้ยเร็วๆน้อยฮึบวิดีโอ มุมมองคนแรก โอเคมาดูกันที่ texture ดราบกันเถอะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยแล้วกัน โอเคพวก อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะดูนี่สิ โอ้มันสวยขึ้นนะผมว่า ว้าวโห สวยขึ้นในระดับหนึ่ง เตียงนอนก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่ก็เป็นประมาณนี้ ก็ดูสวยขึ้น หน้า creeper ก็เปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยว creeper โอแมน โอเคหน้า creeper ก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับ ปึ๊บก็ creeper ก็ดูเศร้าลง อยู่ไหนว่าอยู่ไหนอีกว่า มันก็มีหลายอย่างเลยแหละที่มันเปลี่ยน ก็อย่างเช่นบล็อกหิน เนี่ยมันจะมีพิกเซลมากขึ้นนะ ผมว่า มันจะมีมากกว่าของเดิม แล้วก็ดูสังเกตที่ถังน้ำตรงนี้ พวกนี้ดีๆ เนี่ยพวกนี้ มันดูสวยขึ้นนะเนี่ย สมุดชั้นหนังสือก็จะดู สวยขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยแหละ พระอาทิตย์มันมาจากไหนเนี่ย โอ้มันส่องข้างบน โอเค ดูนี่สิ มันเห็นความต่างได้ชัดเจนเลยล่ะ โอเค ผมก็มารีวิวคร่าวๆแบบนี้นะครับ ก็โอ้แม่มดมาจากไหนเนี่ย อู้ว้าว